สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะนำการดูแลรักษาผ้าตามวิธีการที่ถูกต้อง เพื่อให้ผ้าคงสีสวยสดใส ให้ทุกท่านสามารถใช้งานได้นานยิ่งขึ้นค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่ง เริ่มต้นจากการละลายผงซักฟอกลงในน้ำ คนผงซักฟอกให้ละลาย จากนั้นนำเสื้อใส่ลงในน้ำค่ะ ขั้นตอนที่สอง ซักผ้าตามปกติได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากให้สีเสื้อสวยสดใส ห้ามใช้น้ำยาฟอกสีฟอกขาวทุกชนิด เพราะจะทำให้น้ำยากัดสีผ้าได้ เพียงแค่ใช้ผงซักฟอกในการซักผ้าเท่านั้น เราก็จะได้เสื้อที่มีสีสวยสดใสไว้ใช้งานนานๆนะคะ เทคนิคเพิ่มเติม หลีกเลี่ยงการแช่ผ้าทิ้งไว้นานๆ ควรละลายผงซักฟอกในน้ำก่อนซัก ซักเครื่องควรปั่นระดับต่ำ แยกสีอ่อนเข้มเมื่อนำไปซัก ไม่ควรฟอกขาวหรือย้อมสี รีดด้านในตัวเสื้อด้วยอุณหภูมิปานกลาง ติดตามและสอบถามข้อมูลได้ที่โทร ศูนย์ สอง สี่ ห้า สี่ แปด หนึ่ง แปด แปด ถึง เก้าศูนย์ เฟซบุ๊ก เทพอินทราชัย แมนูแฟคเจอริ่ง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ที เอ็ม พรีเมียม ดอท คอม